นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นม หนึ่งอ้าว คราวที่แล้วเราได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ ประเภทของวงดนตรีไปแล้วนะครับ ในระดับต่างๆทั้งระดับโลกที่เป็นวงดนตรีสากลนะครับทั้งระดับประเทศนะครับวงดนตรีไทยนะครับเราก็ยึดวงดนตรีไทยเป็นวงดนตรีประจำชาติของเรานะครับแล้วก็ในระดับลงมาที่เป็นระดับพื้นบ้านนะครับอย่างวงโปงลางนะครับนะพวกเราอาจจะมีความคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าบรรพบุรุษของพวกเราเนี่ยทำไมครับมาจากทางภาคอีสานใช่ไหม
ค่ะ
ไหนลองยกมือดิว่าใครมีบรรพบุรุษมาจากทางภาคอีสานมันยกมือสิครับ อ่านี่คนหนึ่งแล้วคนอื่นนะครับ เอามือลงครับขอบคุณมาก แล้วคนอื่นล่ะ มีไหมเอางี้บ้านใครพูดอีสานมั่งกลับไปบ้านต้องพูดอีสานแม่น่ะนั่นแหละเนี่ยบรรพบุรุษมาจากทางภาคอีสานเอามือลงครับเนี่ยก็คือเรื่องของเนี่ยเราได้บรรพบุรุษมาเพราะจังหวัดสระแก้วเนี่ยเป็นจังหวัดเปิดใหม่เข้าใจป่ะ แล้วคราวนี้พอเปิดใหม่เนี่ยคนที่เขาไม่มีที่ทำกินเมื่อสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ทำไมครับอพยพมาใน จังหวัดสระแก้วแล้วก็เออได้รับการแบ่งปันที่ดินมาอ้าวเร็วครับรีบเข้ามาครับเร็ว อ่ะ วันนี้เรามาดูวงดนตรีอ้าวเครื่องปิดเลยอ่ามาแล้วหน้าจอเห็นชัดไหมขึ้นไหม
ค่ะ
วันนี้จอใหญ่มันพังนะครับจอใหญ่มันพังครูก็เลยใช้จอเล็ก อ่ะเราลองมาดู วงดนตรีประเภทอื่นๆบ้างนะครับนะหลังจากที่เราเรียนไปทั้งหมดสามวงแล้วนะครับ เออ เดี๋ยววันนี้มีมันขัดข้องเรื่องของ อินเทอร์เน็ตเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวครูขอเช็คก่อนนะ อ่า เมื่อไหร่ครูพอมีรูปอยู่นะครับอ่าอย่างคราวที่แล้วที่ทำไป นักเรียนเห็นไหมครับ
เห็นค่ะ
เห็นไหม
เห็นค่ะ
อันนี้เป็นวงมโหรีเครื่องคู่นะครับที่ จะเป็นวงที่ใหญ่ของดนตรีไทย วงดนตรีไทยเนี่ยอย่างที่ครูบอกไปคราวที่แล้วนะครับมันแบ่งประเภทการเล่นเป็นดีสี
ตี
ตีเป่าโอเคเก่งมากครับและสี่เครื่องนี้รวมอยู่ในวงมโหรีทั้งหมดเลยนะครับเขาจึงเรียกว่าวงมโหรีนะครับ อ่าเร็วๆรีบเข้ามา อ้าว เป็นวงมโหรีนะครับดีดสีตีเป่ารวมกันเป็นวงมโหรีนะครับแล้วที่เห็นในภาพเนี่ยคือวงมโหรีเครื่องคู่ ดนตรีแต่ละเครื่องโดยส่วนใหญ่ในวงเนี่ยจะเป็นคู่มันอย่างเช่นซอด้วงนะครับ คุยเพียงอฝั่งนี้เห็นเมาส์พอเห็นเมาส์กูนะแล้วก็คุยลิบนะครับซออู้เนี่ยจะเป็นเครื่องคู่นะครับอ่ะลองดูคลิปตัวอย่างไหม
ดูค่ะ
อ่า นี่ครับ นะครับเห็นไหม เห็นนะครับวงมโหรีเครื่องคู่เห็นไหมครับ
เห็นค่ะ
เออแต่ละเครื่องจะยืนคู่กันเห็นไหมครับข้างหน้าสองเอ่อสองคนที่เล่นนักเรียนสองคนที่เล่นก็จะเล่นซอข้างหลังก็เป็นจะเข้สองตัวเห็นไหมครับ
เห็นค่ะ
เออนะครับเนี่ยวงมโหรีเครื่องคู่
แต่ลำโพงแตก เอาลำโพง
เนี่ย บรรยากาศในการแสดงดนตรีเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดนตรีไทยจะนั่งพับเพียบเล่นเห็นไหมอ่าวงมโหรี งานต้องเป็นงานใหญ่จริงๆนะเพราะวงมโหรีเนี่ยจะเป็นวงดนตรีที่เป็นวงใหญ่นะครับคนที่จะขึ้นไปเล่นเนี่ยต้องมีฝีมือด้วยนะพอเห็นไหมครับอ่า โอเค อ่ะพอ เดี๋ยวเรามาดูอีกวงหนึ่งนะเดี๋ยวดูภาพก่อนย้อนกลับไปดูภาพก่อนกูเก็บภาพไปไหนล่ะ ภาพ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 อ่า อันนี้เป็นวงดนตรีอะไรครับ มองเห็นไหม
ไม่เห็น
เออวงดนตรี
สาก
สากล
ล
วงอะไรครับ
วงออ
วงออเคสตรา
ตรา
นะครับที่ครูบอกว่าดนตรีไทยมีดีดสีตีเป่ารวมกันเป็นวงใหญ่มโหรีใช่ไหม สากลก็เหมือนกันนะครับอย่างที่คราวที่แล้วครูบอกไปก็จะมีเครื่องดนตรีประเภทห้าตระกูลเนี่ยรวมกันเป็นวงออเคสตราห้าตระกูลมีเครื่องเป่าลมไม้เครื่องเป่าลมทองเหลืองเครื่องเพชรลิบนิ้วเอ่อเครื่องให้จังหวะนะครับและเครื่องจังหวะที่มีระดับเสียงนะครับนี่คือวงออเคสตรานะครับส่วนใหญ่จะเป็นเครื่อง นี่ เอ่อไวโอลินนะครับเนี่ยเครื่องสตริงนะหรือเครื่องสายนะครับไวโอลินเอ่อ เชลโล ดับเบิลเบสมีเครื่องใหญ่นะครับ แล้วมีเครื่องลมทองเหลืองด้วย ทูบ้า ทรอมโบน ทรัมเป็ตนะครับ เครื่องเป่าลมไม้ก็มีฟลุตมีอะไรพวกนี้นะครับ นะ มีคนที่ควบคุมวงนะครับ อย่าง conductor นี่เขาอยู่ข้างหน้านะครับ เรามาลองดูคลิปตัวอย่างไหม วงออเคสตรานะครับ ว่าเป็นยังไง อ่าอยู่ไหนล่ะ นี่ อ่าวงออเคสตรา อันนี้เขาเล่นเพลง พระราชนิพนธ์นะ อ่า ข้ามไปดูเลย แป๊บหนึ่งครับอ่า นักเรียนจะเห็นคนที่ถือขลุ่ยด้วยนะครับกับคนที่ถือแซกโซโฟนเห็นไหมครับเครื่องเป่าลมทองเหลืองมีขลุ่ยไทยด้วยเขาทำเป็นเสียงนกนะครับ อ่านะ ให้บรรยากาศถึงยามเย็นนะคนที่เป่าคืออาจารย์ธนิตศรีเกนดีนะครับที่เป็นคนที่ ยอมรับเป็นที่ยอมรับในวงการขลุ่ยเป็นอย่างมากนะครับเป็นนักดนตรีที่มีฝีมือของประเทศเลยนะครับนะอ่า
เนี่ย
อ่าเขาจะมีการเล่นหยอกล้อกันนะครับ อ่า ข้างหลังเห็นไหม